มีคนถามมาว่าถ้าเราชอบฟิสิกส์แต่ไม่เก่ง math ต้องทำยังไง เดี๋ยวนี้มาดูกันนะครับ ผมต้องบอกกันเลยว่าเราไม่สามารถทำฟิสิกส์ได้โดยที่ไม่ต้องทำ math เพราะ math ถือว่าเป็นภาษาของฟิสิกส์เลย ถ้าเราต้องการเข้าใจฟิสิกส์จริงๆ ยังไงเราก็ต้องรู้ถึง math ของมัน ถ้าเราเป็นคนที่ชอบฟิสิกส์มากๆ แต่ไม่ชอบ math เลย ผมว่าเราก็น่าต้องยอมฝึก math เยอะๆนะครับ แต่จริงๆแล้วทักษะที่เราใช้ในฟิสิกส์กับทักษะที่เราใช้ใน math มันคล้ายกันมากๆ ผมว่าถ้าเป็นคนที่เก่งฟิสิกส์อยู่แล้วก็คงจะเรียน math ได้ระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่โชคดีนะครับ การจะทำฟิสิกส์ได้ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเก่ง math ทุกด้าน จริงๆแล้วทฤษฎีส่วนใหญ่ในฟิสิกส์ก็จะมีวิธีคิดหลาย ๆ แบบ ซึ่ง math ของมันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นทฤษฎีของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ถ้าเราเป็นคนที่ชอบวิชาอย่างเช่นเลขาคณิต วิชานี้ก็จะง่ายสำหรับเรา เพราะว่าการคำนวณแบบเลขาคณิต โดยการดูพวกเส้นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า มันง่ายมากๆ แต่ถ้าเราไม่ชอบวิชานี้ เราก็สามารถคำนวณมันได้ โดยใช้ algebra เป็นหลัก แต่มันก็จะยากกว่า หรือว่าถ้าเราเรียนควอนตัมฟิสิกส์จริงๆแล้ว มันก็จะมีหลายวิธีที่เราสามารถแก้ปัญหาเดียวกันได้ อย่างเช่น เราสามารถใช้ทฤษฎีของ Schrodinger ก็ได้ ซึ่งใช้ wave mechanics หรือว่าใช้ทฤษฎีของ operator algebra ซึ่งสุดท้ายก็คืออย่างเดียวกัน แต่วิธีคิดก็จะไม่เหมือนกัน ผมว่าถ้าเราเป็นคนที่ชอบฟิสิกส์แต่ไม่เก่ง math เราต้องดูก่อนว่ามีส่วนไหนของ math ที่เราชอบหรือเปล่า แล้วก็พยายามหาวิธีคิดที่จะอิงจากทฤษฎีนั้น